กลับมาพบกับเต็งหนึ่งนะครับผม ก็มีวิธีมาให้เพื่อนๆแนะนำกันนะครับ มีนะครับ แม่เหล็ก หน่วงเงินแท้นะครับผมลองไปหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับจะมีขายอยู่นะครับ นี่ครับก็เอามาให้ข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับว่าอันไหนเงินแท้ไม่แท้นะครับ ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ ลองไปใช้ดูครับ หน่วงอย่างนี้นะครับไม่ติดขึ้นมานะครับแสดงว่าไม่ใช่เงินแท้นะครับนี่ครับ จะไม่หนืบนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีนี้ครับ นี่ครับ ถ้าไหนเงินแท้นะครับ จะติดขึ้นมาเลยนะครับลองดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับเพื่อนๆลองมาใช้ดูนะครับนี่ครับยังไม่ดูดเลยครับ แม่งติดขึ้นมาเลยครับ เพื่อนๆลองมาใช้ดูนะครับ จะสาธิตให้ดูนะครับ เราเอาแม่เหล็กมานะครับแล้วก็ลองดูครับ นี่ครับ แม่เหล็กตัวหนึ่งนะครับสองตัวนะครับนี่ครับเพื่อนๆลองเอามาใช้ดูนะครับวิธีนี้นะครับ เพื่อนๆแตะนะครับ แตะที่เหรียญนะครับ เดี๋ยวกล้องโฟกัสก่อนนะครับ เพื่อนๆแตะที่เหรียญไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูติดขึ้นมาเลยนะครับแสดงว่าเป็นแม่เหล็กเงินแท้นะครับ นี่ครับ อันไหน นี่ครับ เงินแท้นะครับติดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับถ้าเป็นเงินแท้นะครับ เพื่อนๆลองเอามาใช้ดูนะครับ อันไหนไม่ใช่เงินแท้นะครับ ไม่ติดนะครับดูดยังไงก็ไม่ติดขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ ดูดยังไงก็ไม่ติดขึ้นมานะครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นเหรียญบาทนะครับเงินแท้นะครับ นี่ครับ จะติดขึ้นมาเลยนะครับอย่างนี้ครับ ติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อน นี่ครับติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองมาใช้ดูนะครับวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับนี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับ ลองมาใช้ดูครับวิธีนี้นะครับเทคนิคนี้นะครับ ลองมาซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะครับนี่ครับเหรียญบาทนะครับจะลองให้ดูนะครับสำหรับเหรียญบาทอันนี้เหรียญ2 บาทนะครับ นี่ครับ ไม่ติดนะครับ ดูดยังไงก็ไม่ติดนะครับแตะยังไงก็ไม่ติดนะครับไม่หน่วงนะครับลองวนดูนะครับ จะไม่หนืดนะครับ แต่สำหรับเหรียญบาทนี้นะครับลองดูครับ นี่ครับ เพื่อนๆลองแตะดูอย่างนี้นะครับติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ครับเขาเรียกว่าเงินแท้ครับนี่ครับ แตะก็คือติดครับ สะกิดก็โดนนะครับผมนี่ครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ แตะไงก็ไม่ติดครับ สำหรับอันนี้ครับแตะไงก็ติดครับ สะกิดก็โดนครับ ติดเลยครับ นี่ครับเขาเรียกว่าวิธีหนึ่งครับสำหรับดูเงินแท้นะครับ ไม่แท้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถกด ไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ก็ ลองเอาไปดูนะครับ แม่เหล็กนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เต็งหนึ่งไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแนะนำข้อมูล สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าเป็นเงินแท้ไม่แท้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับงั้นก็แค่นี้นะครับผม ลองไปใช้ดูครับ